สวัสดีครับ พบกับผมช่องหนึ่งอนุรักษ์เหมือนเดิมนะครับ ครับก็ตอนนี้เราจะมาลอง rate ต่อ ร้อยห้าเอ้ยหนึ่งพันห้าร้อยทองอีกเหมือนเดิมนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่ากับแพ็ค เอซีมิลานนะครับ เพราะว่าแพ็คเอซีมิลานเนี่ยมา สองสาม รอบเนี่ย ผมโดนไปหลายครั้งมาก คือแบบ รอบแรก ผมโดนไป สองพัน รอบที่สอง สามพัน โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย แพ็คนี้มา ก็ไม่คิดว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่ขอมาดู rate ดูตัวกาก้าหน่อยแล้วกัน น่าเอาขนาดไหน โอ้โห ดูดิทุกคน คือแบบว่า โอ้โห น่าเอามาจับจองมาก ขอลองร้อยทองหน่อยแล้วกัน วอร์มๆไป รอบแรก เอ้ย เหมือนจะมา แต่ก็ไม่มา อืม อีกร้อยทองไป สองร้อยวัด วัดไป อืม ไม่มา ยังไม่มา ยังไม่มา รอบแรกก็อย่างเงี้ย ยังไม่มา ใจเย็นอยู่ เดี๋ยวสักประมาณ ปลายๆค่อยได้ ยังไม่มาอีก หมดไปสามร้อยครับ อีกร้อยหนึ่ง จัดไป อืม มันจะค้าง อาโน มาทำไมเนี่ย อยู่คนละแพ็คไม่ใช่เหรอ เอซีมิลานไม่ใช่เหรอ เอา มีค้าง มีค้าง มีค้างนะเรา เฮ้ย ฮัลโหล เกม เป็นไรเป้าเนี่ย เกมค้างหรือเปล่านะ ผมว่าน่า น่าจะมีปัญหา เพราะว่าคนเข้าเยอะ คนรอเข้าเยอะมาก มันก็เลยแบบค้างอย่างเงี้ยครับ โอ้โห กว่าจะมาได้ มาเปิดไปอีกสักร้อยหนึ่ง ได้หรือเปล่า เฮ้ย เชี่ย โอ้โห มาเร็วกว่าที่คิดครับ ห้าร้อยทองมาแล้ว เป็นใครกันนะ จะกาก้าหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ผมอย่างนี้ ตรงอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห หน้าอย่างนี้ อินซากิ อินซากิลูก มาแล้วเหรอ โอเค ได้กองหน้ามาหนึ่งละ โอ้ มีงบอีก หนึ่งพัน ทองครับ เพราะอย่างน้อยก็มีไอคอนมาปลอบใจแล้วหนึ่งตัว ขอเลื่อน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 เช็คเลื่อนเช็ค drop <laughs> ไป จัดไปอีกหนึ่งร้อยทอง อุ้ย ห้าร้อยทองมาแล้วหนึ่งว่ะ อย่างต่อไปมันก็ต้อง มารัวๆแล้วล่ะ ลูกกาก้าก็ต้องตามลูกมาแล้วล่ะ ใช่อย่างเงี้ย จัดไปก็ อื้อหือ ยังไม่มา ฮาเดสกี้ เฮ้ย ตัวเก่งของฟินแลนด์นี่ว่ะ ยูโรเนี่ย อย่างเหนียวเลยครับ ลองอีก โอ้โห อีกร้อยหนึ่งไม่ได้ ซาลิบา ไป ลองอีกหน่อย หมดไปแปดร้อยทอง ได้คอนมาหนึ่งตัวแล้วนะครับ หืม กุลาส ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตามสูตรปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ อืม สูตรนี้ได้หรือเปล่า ปกติเคยทำแบบนี้แต่รอบนี้ไม่ได้ รอบนี้ไม่ได้ แต่คลิปแรชฟอร์ดนี่ โอ้โห ทำได้นะครับ คลิปนั้น ได้ทั้งเออร์วิน ได้ทั้งแรชฟอร์ดเลย ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน แต่รอบนี้ไม่มา ยังไม่มา สูตรนี้ยังไม่ใช้ไม่ได้ครับ ได้แค่อิซากิกดค้างแล้วกัน ขอทำใจแป๊บ ไปร้อยทอง อีก อืม จะค้างทำอะไรล่ะ อืม หมดไปหนึ่งพันทอง เฮ้ย ไปอีก โอ้ย ยังไม่มาอีก พันหนึ่งร้อยทองครับ ยกเลิกหนึ่งครั้งมา ลองดู งั้นเนี่ย ยังไม่มาอีก อืม จะมาไหมเนี่ยลูก มาหรือเปล่ากาก้า กาก้าจะ อืม ไม่มาอีกแล้ว ราฟาเอล เล เลอาอู อะไร เฮ้ย ขอทำใจแป๊บ กดค้าง ทำสมาธิก่อน พอละ รอบนี้ กาก้า ลูกมาสถิตกับอิซากิซา ไม่มาครับ โอ้โห โอ้ย จะบ้าตาย เอ้า เอาเต็ม ช่องนักเตะเต็ม เดี๋ยวขอไปลบนักเตะก่อนนะครับ โอเคครับ กลับมาแล้วนะครับ อือหือ รอบนี้ อีกร้อยทองสุดท้าย มีเวลาให้เราไปทำใจตรงลบนักเตะ อย่างน้อยก็ยังดี ไป ร้อยทองสุดท้าย ลูกต้องมาหรือเปล่า ไม่มาเลยครับ หมดแล้ว หมดแล้วจริงๆ อีกแพ็คเนี่ยจะเติมดีไหมเนี่ย หกร้อย แพ็คแปดเก้าเก้าเนี่ยผมก็ยังไม่เติมนะ ทุกคนให้ผมเติมดีไหมเนี่ย งั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ในการเปิดแพ็คไอคอนิกครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ see you again ครับ แล้วเจอกัน